สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้แอดนำเสนอต้นผักเสี้ยนค่ะ ผักเสี้ยนนี้สามารถเอาไปดองเอาไปทานเป็นอาหารได้นะคะ ใช้ส่วนยอดของต้นค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ วิธีการดองก็ไม่ยากนะคะ เด็ดยอดเขาล้างน้ำทำความสะอาด แล้วเอามาเคล้าๆขยำเกลือค่ะ แล้วก็ใส่น้ำซาวข้าวลงไปแช่ไว้1คืนหรือ2คืน เขาก็จะออกสีเหลืองๆแล้วก็สามารถทานได้แล้วค่ะ นี่คือผักเสี้ยนนะคะ ลักษณะของเขา นี่ต้นเขาแก่แล้วค่ะ มีฝักแล้วสามารถเอาฝักที่แก่นะ มาโรยโรยช่วงหน้าฝนนี้จะขึ้นง่ายมากเลยค่ะ ดอกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ สีขาวๆเล็กๆเป็นช่อๆค่ะ นี่คือต้นผักเสี้ยนนะคะ มีทราบว่าทุกคนเคยทานผักเสี้ยนไหมคะ เขาไม่ใช่วัชพืชนะคะ แต่เป็นพืชชนิดหนึ่งที่ทานได้ มีวิตามิน มีไฟเบอร์นะคะ ดีต่อร่างกายนะคะ เราเอามาเข้ามาปรุงอาหารได้ค่ะ ขึ้นเองเต็มเลยค่ะ ของริมรั้วเราง่ายๆค่ะ ตามชนบทเราจะพบเห็นบ่อยมากค่ะ ผักเสี้ยนค่ะ นี่ต้นเขาแก่แล้วถ้าอ่อนๆก็เอามาดองได้ค่ะ ทานกับน้ำพริก อร่อยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่แวะมาชมมาให้กำลังใจกัน ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวยไหมคะ ดอกของเขาเป็นแบบนี้นะคะ ดูดอกเขาแล้วค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ รักๆเลิฟๆทุกท่าน บ๊ายบาย